มาแล้วครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ GTA V และด่านแรกของคลิปนี้ผมภูมิใจนำเสนอกับด่านขึ้นลงด่านนี้มากคุณผู้ชมเพราะนี่มากันเยอะขนาดนี้ผมบอกเลยว่าเตรียมตัวท้องแข็ง <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ไม่ อย่าโอ้โหเรียบร้อยเริ่มมาก็หลักเหมือนจะลงไปได้2คันแต่ผมล่ะยังอยู่ข้างบน เล่นกัน9คนแต่ตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่9แบบนี้ก็ไม่เอา <laughs> อย่า เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ก็เหมือนแบบนี้ที่ก็มีตั้งเยอะไม่หมุนหมุนมาหาผมโอ้โห แถมตอนนี้เหมือนจะมีคนออกไปแล้วอีก1คนโอ้โหจาก9ตอนนี้เหลือ8เพิ่ง30วิเดี๋ยว เดจาวูคุณผู้ชมผมว่าผมเจอเดจาวูนี่ผมจะ3ครั้งติดแบบนี้ไม่ได้ ผมจะมัวมาเดจาวูแบบนี้ไม่ได้คุณผู้ชมเพราะทุกคันเริ่มจะกลายเป็นเครื่องบินหมดแล้วแหมโอเคขอบคุณมากครับที่ช่วยรับ ผมช่วยพวกพี่มาเยอะแล้วพวกพี่ต้องช่วยผมบ้างตั้งแต่ต้นคลิปผมจำได้ ไม่ <laughs> เอาเลยครับคุณผู้ชมความสนุกเพิ่งจะเริ่มต้นเอาแหมทิ้งล่วงไปซะก่อนแล้วคันนี้ก็คันใหญ่ทนไปเกิดใหม่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราอย่าเสี่ยงคุณ ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก มาแล้วลูกจ๋าด่านทรมานที่หนูอยากเล่น <laughs> นี่เล่นมาถึงขนาดนี้แล้วผมก็ลืมบอกกับคุณผู้ชมไปเลยว่าด่านนี้มันคือด่านขึ้นลงในรูปแบบ pop it นั่นเอง คันนี้ไม่ยากง่าย เดี๋ยวแต่ผมไม่เห็นคนอื่นเขาช้อนกันเลยเพราะฉะนั้นผมต้องช้อนให้ดูเป็นแบบอย่างด่านนี้มันต้องเล่นแบบนี้เพราะว่าเราจะเปลี่ยนความทรมานให้เป็นความสนุกหรือมันอาจจะทรมานกว่าเดิมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่บุคคลไป <laughs> เดี๋ยวทำไมรู้สึกเหมือนมีคนดันไม่นะ นี่ความทรมานมาเยือนจะเอาหน้าลงแต่กลายเป็นว่าได้ถอยหลังลงบาย <laughs> ผมจะต้องรอดคุณผู้ชม รอดอยู่ เอาหลังลงดันรอดให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวแล้วทุกนั้นก็ลามมาถึงผมกำลังจะดีอยู่แล้วเที่ยวครั้งนี้เอาหน้าลงตั้งแต่ต้นคุณผู้ชมเท่าที่ผมดูเหมือนว่าจะไม่มีลำไหนที่จะลงมาช้อนเราเลยคุณผู้ชมหรือว่าตอนนี้เรายังเป็นคันเอาแล้ว มันจะต้องเป็นผมทุกครั้งคุณผู้ชมเป็นผมทุกครั้งที่ชนคนอื่นให้ลงไปได้ไม่ได้การละคุณผู้ชมคลิปนี้ผมจะแบกคนอื่นอยู่แบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยว ดูแต่ละอย่างที่ผมเจอแม้กระทั่งคันเล็กๆแบบนี้ยังเบียดผมให้ล่วงได้แหมแทบจะคว่ำเมื่อกี้นี้ฝากไว้ก่อนอย่าให้ผมลงไปได้เชียวผมจะจับเคี่ยนให้หมดเลยแป๊บนึง <laughs> ข้างๆผมนี่ทำอะไรคิดจะถอยหลังลงไปเหรอผมบอกเลยว่ากลับไปเริ่มใหม่เถอะเพราะผมลองมาแล้ว เอาเลยครับคุณผู้ชมครั้งนี้มาช่วยเอาใจช่วยผมด้วยเพราะครั้งนี้เต็มถนนกว่าครั้งเมื่อกี้อ้าวหายไปแล้ว1คันเพราะฉะนั้นเหลือไม่ ครั้งนี้ผมไม่ยอมกลับไปเริ่มใหม่อย่างแน่นอนพี่นี่แหละต้องกลับไปเริ่มใหม่นั่นแหละสวยคุณผู้ชมกิ่งลงไปเถอะไอ้บ้า <laughs> บ๊ายบายเอาไว้ไปเจอกันข้างบนอ่ะ คือเมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นใช่ไหมครับว่ามันเอ็นลงไปทั้งตัวแต่มันดันกลับพลิกมาได้โอ้โหถ้าเป็นคันเล็กๆแบบใน ผมยังพอเข้าใจแต่นี่มันคันใหญ่มันกลับพลิกมาได้มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เซอร์ไอแซคนิวตันเจอแบบนี้ก็ยังอธิบายไม่ได้สงสัยต้องเรียกหมอป่าแต่ตอนเนี้ย ผมต้องเรียกใครเนี่ยโชคร้ายเหลือเกิน ขอเช็คคนก่อนคุณผู้ชมยังเหลือ8คนเหมือนเดิมออกไปแค่คนเดียว นั่นแหละออกไปให้พ้นทางผมเลยผมจะลง <laughs> เอาอีกแล้วปล่อยเลยแล้วกันคุณผู้ชมผมปล่อยเลย โอ้ยดีนะกระบะมันยาวถ้ากระบะสั้นอีกนิดก็ลาไตสวัสดิ์สิครับคุณผู้ชม เราเหมือนว่าจะมี1คนออกไปใช่ไหมนี่ไงจาก8ตอนนี้เหลือ7โท ตาเอ๋ตัวเองผมบอกแล้วผมจะจับพวกพี่เคียนให้หมดได้กี่คัน คันเดียวก็ยังดี ดูเหมือนว่าเราต้องสอนงานกันอีกนิดคุณผู้ชม ว่าพอเปลี่ยนเป็นเครื่องบินแล้วเราต้องลงมาถอนกันแบบนี้เพราะผมยังไม่เคยเห็นใครลงมาถอน มีแต่คันใหญ่ ทำไมสีนี้มันแลดูคุ้นๆเหมือนผมเคยดันพี่ลงไปถึงข้างล่างแล้วไม่ใช่ละแล้วพี่จะมาดันผมทำไมเนี่ย
A few moments later.
จาก7คนเมื่อกี้นี้นำมาสู่6คนในตอนนี้ <laughs> หายไปอีก1คนดีในคลิปนี้ผมเกณฑ์คนมาเยอะขอบคุณมากที่ช่วยรับผมพอดีครั้งนี้ผมคำนวณมา ดีดีสวยเป็นยังไงล่ะลงมาได้เหมือนกันเหรอ <laughs> อะไร ไม่นะไม่นะไม่ โด ผมบอกแล้วว่าคลิปนี้ผมโชคร้ายคุณผู้ชม คือคันอย่างใหญ่แหมเอ็นไปทั้งตัวมันยังกลับมาได้ส่วนผมคันเล็กนิดเดียว ใหญ่กลับมาอยู่นี่ ชิดซ้ายผ่านใยหลอดคุณผู้ชมพอดีตาไม่ว่างก็เลยกลายเป็นใยหลอดสมองไปหมดละกิ้งอย่างเดียวเลยเนี่ยดีมาก2 รอบแล้วคุณผู้ชมที่ลงไปถึงข้างล่างได้เนี่ย ไม่โกรธเลยผมแค่แสดงไปอย่างนั้นแหละคุณผู้ชมจริงๆตอนนี้ผมสนุกอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราข้างหน้ามาบังผมแบบนี้โอ้ รอดมาได้แป๊บเดียว ภาวนาให้ด่านนี้ไม่มีรถซุปเปอร์ให้เราเล่นด้วยเถอะคุณผู้ชมเพราะนี่ขนาดออฟโรดอย่างยากขนาดนี้ถ้ามีรถซุปเปอร์มาอีกโอ้โห คงได้จอดและโบกมือล่ะ Yes ได้สักทีคุณผู้ชมแหมไม่รู้ว่าที่หนึ่งตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว บริการคุณผู้ชมเจอใครต้องช้อนเพราะไม่รู้ว่าคันนี้ใช่ที่หนึ่งหรือเปล่าเอาไว้ไปเจอกันข้างบนนะ <laughs> มาแล้วลูกจ๋าแต่ไม่รู้ว่าคันเมื่อกี้นี้ตามผมขึ้นมาหรือยัง <laughs> อย่าโกรธผมเลยด่านนี้มันต้องเล่นแบบนี้แต่ทำไมไม่เห็นมีใครเล่นตามผมเลยโอ้โหดวงเริ่มมาคุณผู้ชมดวงเริ่มมาเอาตอนช่วงสุดท้ายแต่ยังถือว่าทันเพราะตอนนี้เหมือนที่หนึ่งจะพลาดนะครับแต่ผมไม่พลาดไง <laughs> ผมขอตัวไปก่อนแล้วครับแหมรู้สึกว่าเสียงจะแหบแหม เริ่มกิ่งมาแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องรีบ ตามมาติดๆ <laughs> เมื่อกี้ยังเห็นกิ้งอยู่ข้างบนอยู่เลยหันไปอีกทีแทบจะสิงผมอยู่แล้ว มันจะต้องเป็นที่หนึ่งที่พลาดเมื่อกี้เพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมไม่ช้อนละกันถ้าผมช้อนผมก็เสียท่านะสิ <laughs> หาตั้งนานมาอยู่ตรงนี้นี่เอง checkpoint เก็บไม่ได้ <laughs> อุตส่าห์ไม่เสียเวลาช้อนแต่ดันมาเสียท่ากับการเก็บ checkpoint ตรงนี้ ถอยก็ไม่ได้เลี้ยวก็ไม่ทันไม่อ้อมละคุณผู้ชมครั้งนี้ผมขอพุ่งเข้าไปตรงๆแบบนี้เลยกันแล้วกันแต่พอเราพุ่งมาตรงๆแบบนี้รถมันก็จะพุ่งออกไปตรงๆแบบนั้น <laughs> จอดนิ่งๆแบบนี้อย่าบอกนะว่า เดี๋ยว พี่สามารถพุ่งออกไปแบบนั้นได้ยังไงผมเล่นมาตั้งแต่ต้นผมยังพุ่งไปแบบพี่ไม่ได้เลยพี่ทำยังไงสอนผมที <laughs> กลับมาอยู่ที่สองอีกแล้วแม่อ้าวขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งอีกแล้ว พลาดใช่ไหมล่ะพลาดใช่ไหมล่ะผมขอตัวนำไปก่อนละครับคุณผู้ชมที่หนึ่งจะต้องเป็นของผมโอ้ ดีนะไม่ระเบิดจริงๆมันต้องระเบิดถ้าระเบิดเนี่ยฮะ <laughs> เมื่อกี้ขับคายขับขาเหมือนจะเป็นคันเดียวกับผมมาแล้วลูกจ๋าความทรมานที่หนูอยากได้รอบนี้ไปแหมไม่รอให้ผมช็อตโอ้โหมาทีละคันมาแบบนี้ผมเลือกไม่ถูกแล้วใครมาติดดอยอะไรอยู่บนนั้น checkpoint อยู่บนนี้ เราก็ต้องมาอยู่ข้างบนด้วยเช่นกันไม่แต่ข้างล่างเส้นชัยพอดี พอดีแบบไม่ต้องสงสัยเพราะเมื่อกี้นี่ผ่อนคันเร่งถ้าไม่ผ่อนเลย สรุปแล้วทั้งด่านมีผมช้อนอยู่คนเดียว <laughs> นอกนั้นเหมือนรีบเล่นรีบเข้าเส้นชัยเพื่อให้ด่านนี้มันจบไวๆอ่ะ อ่ะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งด่านนะครับยังพอมีเวลาเหลือบ๊ายบายโชคดีครับทุกคน เอาเลยครับคุณผู้ชมมาสนุกกันต่อกับด่านที่2ด่านเมื่อกี้นี้มีคนเล่นกับผม9คนด่านนี้นี่4คนหายไป5แหมมีหมาสะกิดกันด้วย นี่เอา คือนี่กะจะไม่เบรกกันเลยใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชม หรือเขาอาจจะเป็นคนจากด่านเมื่อกี้นี้เพราะผมรู้สึกว่าเขาแค้นผมยังไงก็ไม่รู้เล่นมาชนผมทุกคันเลย ผมขอเอาคืนผมขอเอาคืนเมื่อกี้นี่พี่ชนผมนี่นะเรียบร้อย ผมก็เรียบร้อย <laughs> นี่ไงคุณผู้ชมที่ต้องกว้างเขาสามารถผ่านผมไปได้เลยแต่เขาไม่ไปเขาหักเลี้ยวมาชนผม <laughs> แสดงว่าชัดแล้วล่ะน่าจะเป็นคนจากด่านเมื่อกี้แต่ด่านที่ควรช้อนไม่ช้อนมาช้อนเอากันด่านที่มันไม่ควรจะช้อน เนี่ยแล้วด่านนี้มันดันช้อนกันได้โอ้ยหัวจะปวดเป็นไปได้ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก <laughs> ให้นำไปก่อนเลยคุณผู้ชมผมให้นำไปก่อนเลยเพราะสุดท้ายแล้วนี่เราก็จะมาเจอกันอยู่ตรงนี้เอาละเอาละนี่นะโทษทีพอดีเบรกไม่มี <laughs> ขอเอาคืน ฉันโดนลงโทษ กะจะขอผ่านไปแบบหล่อๆเอาละเอาละข้างหน้า <laughs> แหมเราขึ้นตึกด้วยอะไรมันจะพอดีขนาด แต่ผมเนี่ยไม่พอดีเลยตั้งแต่เมื่อกี้ ฉันมาแล้วฉันมาแล้วรอก่อนรออย่า ดูท่าแล้วด่านนี้อย่า <laughs> คันเดิมเพิ่มเติมคือครั้งนี้ผมไม่ชน <laughs> yes มาได้แล้วคุณผู้ชมมาได้โอ้ทางมันโค้งทางมันโค้งใจเย็นๆกว่าจะผ่านมาได้นี่เล่นชนไปหลายคันเลยหมายถึงผมนะโดนชนนะ <laughs> เอาล่ะข้างหลังเงียบกริบ เส้นชัยขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมขอเข้าเส้นชัยเลยกันแล้วกันไม่รอแล้วคุณผู้ชม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า